สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชวิสาวิชัยปะค่ะ เรียนชั้นป.1/6 โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์จะมาทำการทดลอง การต้มไข่และนึ่งไข่ค่ะ การทดลองนี้ ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ ก่อนทำการทดลองต้องล้างไข่ก่อนนะคะ
ถ้าใช้ในการนึ่งอุปกรณ์ของคุณแม่ก็จะมีอันนี้เนาะ แล้วก็ฝา โอเคค่ะ โอเค อันนี้เราใช้ความร้อนระดับเดียวกันแล้วนะคะ เราจะรอให้น้ำทั้งสองหม้อมีความร้อนขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยใส่ไข่ลงไป โอเค ตอนนี้ก็เดือดพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไข่ ลงหม้อทั้งสองใบแล้วนะคะ รอบนี้เราจะต้มไข่เป็นเวลา 4 นาทีค่ะ จับเวลาเลย ตอนนี้เราเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ 4 นาทีนะ คอยฟังเสียงนะคะ
ปึ๊บ มีควันขึ้น ส่วนในหม้อนี้ก็
ร้อนนะคะ ปิดก่อน
เดือดเลย 3 2 1 หมดเวลา
หมดเวลา
0.00
ต่อไปนะคะ ระหว่างนี้เราจะต้มไข่ที่ 6 นาทีนะคะ เตรียมไข่ทั้งสองฟอง เดี๋ยวบีว่าถ้าแม่บอก
เข้าเลยเหรอ
ถ้าแม่บอกให้หนูกดหนูกดเลยนะคะ
กดตรงนี้ใช่ไหมคะ
1 2 3 กดเลย ของแม่เป็นไข่ต้ม ของบีว่าเป็นไข่นึ่ง เอาไปวางไว้ตรงตำแหน่งเลยค่ะ
ไข่นึ่งเย้
ไข่นึ่งอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้
ไข่นึ่ง ของแม่เป็น
ไข่ต้ม
ต้ม ไข่ที่ 6 นาทีเสร็จแล้ว ปิดเลยค่ะ
ปิดแล้วค่ะ
บีว่ามาเลย อันนี้ไข่ต้มของแม่
ไข่นึ่ง
ไข่นึ่งของบีว่า โอเค ปิดเลยค่ะ ปิด
0 นาที อุ้ยมีไข่แตกเยอะเลย
แก๊สได้เลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยเดี๋ยวเรารอนะคะ ร้อนไหม
โอ้ ร้อนมากเลยขนาดไม่ต้มนะเนี่ย
อันนี้ของบีว่า ค่ะ
ร้อน
ของแม่
มากๆเลย
ร้อนมากๆเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาจะทำแบบนี้ต้องอยู่กับใคร
ต้องอยู่กับผู้ปกครอง
โอเคค่ะ โอเค แม่จะหยิบไข่แม่ไปแล้ว
หนูก็อุ่นแล้ว
แล้ว อันนี้ไข่ต้มไข่นึ่งของบีว่ามาด้วยค่ะ
ของหนูเป็น8 นาที
เราจะเริ่มจากตอกไข่ที่ 4 นาทีก่อนนะคะ หนูคิดว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
หน้าตามันเป็นแบบสีขาวๆเนื้อนุ่มๆ
เสียแล้วค่ะ ได้ไหมใช่ไหม
อย่างเงี้ย
แบบนี้โอเค เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอย่าเพิ่งนะตรงนี้ เอาหลุดซะแล้ว
อุ้ย
โอเค
น้องบีบ
อ้าวสรุปแล้วตอนนี้ไข่ของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทั้งหมดนี้หนูชอบใบไหนที่สุด
ถ้วยนี้
ถ้วยนี้
8 ชั่วโมงมั่นใจ
เป็นแบบนึ่งใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
มาชิมกัน
ชิมกัน
ตอนที่หนึ่ง
ลองชิมดูซิ8 นาที
เนื้อของ8 นาที หน้าตาเป็นยังไงเอ่ย น่าชิม เนื้อเด้งนุ่ม
อร่อย
สุดยอดเลย
แล้วทีนี้มาดูแบบต้ม ชิมดูซิ เหมือนกันไหมเอ่ย
มีเปลือกไข่ หน้าตาเป็นแบบนี้ น้องไข่
หนูชอบแบบไหนคะ
ทั้งสองอันเลย
เหรอ โอเค
ผลการทดลองของน้องบีว่าเสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย